ก็ตรงนี้จะเห็นเป็นไฟบลูทูธกระพริบนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเปิดเครื่องครับ แล้วก็รอให้ตัวบลูทูธเชื่อมต่อครับ ตอนแรกมันจะเป็น 0.0 ถ้าเกิดเชื่อมต่อแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ทำการเปิดสตาร์ทได้เลยครับ กดสตาร์ทนะครับ ต้องใส่รหัสก่อน
งั้นใส่ไปก่อน นี้รหัสลูกค้าตั้งได้เองเลยใช่ไหม
ใช่ นี่ฮะ ก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ เอากด confirm ลู่วิ่งก็จะเล่นอัตโนมัตินะครับ
ก็จะเล่นตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้เลยนะคะ
ใช่ นี่ฮะ เล่นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ